ทำเพื่อลูกนะครับ เบรกแรกวันนี้เราไปนั่งพูดคุยกับคุณพ่อและคุณแม่นะครับ ซึ่งมาจากรากหญ้าหาเช้ากินค่ำแต่ทำเพื่อลูกนะครับ ไปนั่งพูดคุยกันครับ
น้อยแค่ไหนครับ
ก็เป็นคนกรุงเทพนะครับ
อืม
เด็กๆเนี่ยจริงๆเป็นคนชอบเล่นกีฬาทุกชนิด
อืม
แล้วตอนนี้ก็มีลูกชายสามคนนะครับ ก็พยายามผลักดันสู่วงการกีฬานะครับ เล่นกีฬาทุกชนิดทุกประเภทเหมือนกันครับ
ตอนเด็กๆนี่คือเรียนที่ไหนครับ
ผมเรียนอยู่โรงเรียนประถมและมัธยมเรียนอยู่โรงเรียนศรีวิกรครับแถวแถวพระโขนง
อ๋อ
ครับผม
อ่าเคยไปสัมผัสฟุตบงฟุตบอลอะไรที่มันเป็นความภาคภูมิใจมากน้อยแค่ไหน
แล้วก็มาเรียน ก็เล่นบ้างครับในบางโอกาสในบางเวลานะครับ แต่ว่าโดยปกติส่วนใหญ่ผมจะเป็นคนที่ทำงานมาตั้งแต่เด็กครับหาเลี้ยงครอบครัวมาตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
ครับผมเลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะลงเล่นกีฬาสักมากสักเท่าไหร่
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาคุยเรื่องลูกชายกันนะครับไปถามคุณออยคุณออยครับชื่นชอบกีฬามากน้อยแค่ไหนตอนเป็นเยาวชนเด็กน้อย
ก็ไม่ค่อยได้เล่นกีฬาสักเท่าไรอะค่ะตอนเรียนประถมจะอยู่โรงเรียนชินบำรุงนะคะ
ครับ
มัธยมก็อยู่รัตนโกสินทร์ค่ะ
คือคบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนช่างครับผมเรียนตั้งแต่ปวชครับผมปวสคบกันมายี่สิบกว่าปีแล้วครับ
อืม โอ้ โอ้โหตั้งแต่เป็นนักเรียนเลย
คือพบ ใช่พบกันตอนเป็นสมัยนักเรียนช่างครับ
โอ้เหรอฮะ
ช่างกลครับผม
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับคุณหนุ่มอะ
โอ้กี่กี่ปีนะอายุเท่าไหร่นะ
สิบ ห้าสิบหกค่ะ
สิบห้าสิบหก
ตอนนั้นนะอายุนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โหเด็กน้อยมากเลยนะ
ครับ ตอนนั้นทำหลายอย่างครับขายของตลาดนัดขายของ gift shop ของสิบเก้าบาทขายปลากัดอะไรเงี้ยครับผ้าเช็ดหน้าผืนละสามบาทห้าบาทอย่างเงี้ยครับพวกกิ๊บหนีบผมอันละห้าบาทเงี้ยครับแล้วก็ปลาสวยงามอะไรอย่างงี้เกิดมาจากเด็กอย่างนั้นไม่ค่อยมีเงินครับพ่อแม่ไม่ไม่ได้เป็นคนร่ำรวยไม่ได้มีฐานะ
อืม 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 โอ้ อืม อืมความรักตั้งแต่อายุสิบห้าสิบหกปี
ครับผม ครับ
นะครับมามีลูกตอนนั้นอายุเท่าไหร่ครับ
เรา
อ่า ยี่สิบสาม ค่ะ
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสาม ผู้ชายผู้ชายสามคนเลย
เรียนจบ
ผู้ชายสามคน
ใช่สามคนเลย
โอ้โหยังไงครับมีไอเดียไงถึงถึงอยากให้ลูกเล่นกีฬาครับคุณหนุ่ม
ก็คือตอนแรกๆเนี่ยเราสนับสนุนผลักดันลูกตอนแรกเล่นเทควันโดก่อนเมื่อเทควันโดเขาเริ่มประสบความสำเร็จพอได้แล้วเราก็ค่อยๆดูว่าในในเพื่อนโรงเรียนเนี่ยเขาก็เล่นฟุตบอลเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นกีฬาสากลมาตรฐานใช่ไหมครับเป็นกีฬาสากลเราก็เลยค่อยๆให้ลูกเราไปเรียนตาม
อืม
academy ก็เรียนมาหลายๆ academy ได้คุยกับผู้ปกครองได้มีความรู้ในบาง academy ข้อดีข้อเสียครับข้อแข็งข้ออ่อนแล้วแต่ academy แล้วเก็บมาแล้วก็ผ่านมาหลาย academy เราก็มาดูว่ายังไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่
อืม อืม
ครับ
ตอนที่เริ่มต้นพาลูกไปฝึกเนี่ยตอนลูกอายุเท่าไหร่
เราเล่นกันมาตั้งแต่
คนโต
อ่า จะตั้งแต่ ม. หนึ่ง อะค่ะ เอ๊ย โทษทีค่ะ ป. หนึ่งค่ะ
ปหนึ่ง
ปหนึ่งโอ้โหปหนึ่งนี่เล่นกีฬาแล้ว
ปหนึ่ง เล่นแล้วครับ
ค่ะ
เออคุณหนุ่มคุณออยตั้งใจไงครับเพราะว่าโอ้โหฟุตบอลกำลัง fever เลยตอนนี้
คือเขาสนใจอะค่ะ แล้วก็ครูเขาสนับสนุนนะคะ ในส่วนของฟุตบอลเนี่ยคือเขามีแวว
เขามีแวว
แล้วเขาชอบ เราก็เลยผลักดันเขาก็ก็ให้เขาอย่างที่เขาอยากเรียน คือเราสนับสนุนในเรื่องของกีฬา แต่ละคนนี่คนละแบบเลยค่ะ
คนโตฮะ
คนโตจะเป็นคนที่เงียบๆ เหมือนมีโลกส่วนตัวของเขา แล้วก็จะออกไปด้านทางด้านไอทีอะค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
คนโตนะ
ค่ะ จะชอบคอมพิวเตอร์
อ่า
ค่ะ
คนที่สองครับ
คนที่สองก็จะแนวกีฬาเลย จะค่อนข้างระเบียบ
อืม คนที่สองนี่นะ
ค่ะ
อ่า
แล้วก็ชอบอ่าในพวกฟุตบอลเล่นกีฬาทุกชนิดชอบมาก
อืม
กีฬาทางบกกีฬาทางน้ำเอาหมด
คนที่
ค่ะ
ขี่เจ็ตสกี
สองนะ
ใช่ค่ะ
อะไรเอาหมด
อ่าคนที่สองนี่ค่อนข้างจะตอบโจทย์เหมือนกันนะ
ค่ะค่ะ
คนที่สามนะครับ
คนที่สามก็จะเป็นแนวออกช่างนิดหนึ่งชอบแนว
คล้ายๆพ่อ
อ่าด้าน
ซ่อมอ่า
ใช่ค่ะซ่อมแล้วก็ชอบรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า
เป็นแนวช่างไปเลย
โอ้โหคนละสามส่วนสามสไตล์เลยครับคุณหนุ่มว่าไงครับ
ก็ตรงตามคอนเซปต์ครับ
เออ
<laughs> ตั้งใจทำ
อ่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าคนเล็กนี่คือมาทางพ่อ
<laughs> ได้ตาม ใช่ครับเขาชอบแนวลุยๆบู๊ๆหน่อยครับ
พวกเครื่องยนต์เครื่องจักร
ชอบเครื่องยนต์ชอบช่างซ่อม
อืม
คนกลางเนี่ยเป็นเป็นความหวังคือเรื่องกีฬาเขามุ่งเน้นในด้านกีฬาเขาสายกีฬาเลย
อืม
ก็คือเอาชนะได้เกือบทุกกีฬาเรื่องฟุตบอลเนี่ยเขาจะไปได้สู่ตรงไหนผมไม่ได้มุ่งหวังเขาขนาดนั้นแต่ก็อยากจะผลักดันไปให้ถึงถ้าไปทีมชาติไม่ได้ก็สโมสรก็ยังดีเพราะว่าเราไม่ได้ไปถึงกับจี้เขาขนาดนั้นครับแต่ก็คือแอบฝันเล็กๆคนเล็กนะครับลูกยอดก็คือเขาสไตล์สาย
อืม อ่า อืม
relax
อ่า
เขาไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่ก็เราก็ยังเขายังเล็กอะนะ
มา
คนโตเขาจะเป็นแนวแบบสายไอทีชอบคอมพิวเตอร์ครับสื่อโซเชียลแต่ของผมนี่ลูกสามคนจะไม่ค่อยให้เล่นเกม
อ่า
เรื่องเกมนี่ไม่เลยครับ
อื ม
จะไม่ค่อยอนุญาตให้เล่นเกม
แต่ก็มีโทรศัพท์ให้
มีโทรศัพท์ให้เพราะว่าตอนนี้ก็ต้องเรียนออนไลน์แล้วเขาก็ต้องมีใช้ชีวิตประจำวันเขาการติดต่อสื่อสารเราเราไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่าเรื่องเกมเนี่ยกำหนดเวลาวันหนึ่งไม่เกินหนึ่งชั่วโมง
อืม ครับ อืม อืมคุณออยคิดว่าครอบครัวลูกสามคนโอเคไหมช่วงนี้
ค่ะ ก็คือเขาบอกได้
happy
แล้วก็เขาเชื่อฟังเป็นเด็กที่น่ารัก
อืมอ่าทีนี้มาถึงแรงบันดาลใจในการที่มีสนามฟุตบอลครับคุณหนุ่ม
ก็เพื่อลูกเนี่ยแหละครับทำเพื่อลูก
อืม
อยากให้เด็กๆเพื่อนฝูงของเขาได้มีสนามเล่นตามที่เราคาดหวังไว้หาโค้ชดีๆมาสอนหาโค้ชที่ตรงความต้องการ
อืม อืม
คือหนึ่งก็ไม่ถึงกับดุดันมากไปเพราะว่าเด็กก็คือยังยังเด็กเราก็ไม่อยากให้ร่างกายสรีระเขาเสื่อม
อืม
ไปก่อนอายุ
อืม
ที่ตรงเนี้ยเอ่อเป็นที่เช่า เรามาทำต่อเขามีอยู่แล้วแต่ก็
สนามบอล
ไม่ได้สมบูรณ์ เพราะเราก็มา renovate ใหม่
อืม
จะพูดว่า renovate renovate ใหม่เกือบทั้งหมด
ครับ
ครับทำใหม่
การเรียนการสอนฟุตบอลเหรอครับ
อังคารถึงศุกร์ค่ะ
อังคารถึงศุกร์
แล้ววันอื่นๆ
ก็คือเสาร์ อาทิตย์
เสาร์อาทิตย์นี้เป็นวันวันแข่ง
เสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเป็นวันแข่ง วันแข่งหรืออาจจะเป็นอุ่นเครื่องของสนามอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
หรือว่ามีอาอาจจะสนามอาจ
ตรงนี้เลย อืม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 
จะให้เช่าทีมอื่นมาอุ่นเครื่อง เพราะที่ผ่านมาก็ทีมอื่นมาเช่า
อืม
เราก็เป็นทีมเหย้าอย่างเงี้ยเราก็ลงด้วย ถ้าเยือนเราก็จะไป
จันทร์นี้จันทร์นี้หยุดใช่ไหม
จันทร์หยุดเลยครับ เพราะดูจากผู้ปกครองแล้ว
มาซ้อม
หลาย ๆคน
จะล้า
จะลาและเด็กก็จะลาด้วย
อืม
และเด็กบางคนไม่ได้เรียน
อ่า
academy เราที่เดียวเรียนหลาย academy
สุดท้ายเลยจะให้คุณหนุ่มและคุณออยครับฝากอะไรถึงเยาวชนถ้าสนใจละแวกนี้นะครับนิมิตใหม่แถวย่านนี้นะครับมาเรียนฟุตบอลกับพวกเราครับ
ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สนามฟุตบอลนิมิตใหม่ เอฟ ซี นะครับสำหรับเด็กๆ น้องๆ เยาวชนที่นี่ก็เปิดสอนตั้งแต่อายุ ห้าถึงสิบห้า นะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะเล่นบอล มาไม่ได้แล้วจะมากลัวอายเพื่อนไม่ต้องกลัวครับที่นี่นะครับเด็กแค่ไหนหรือว่าเล่นบอลไม่เป็นเลยไม่มีพื้นฐานเลย เราก็สามารถพัฒนาได้นะครับ
อืมอืมคุณออยครับ
ช่วงนี้โควิดเรามีโปรโมชั่นที่สนามอยู่นะคะก็คือช่วยๆผู้ปกครองด้วย
อืม
อืม
ก็คืออ่าของเราเนี่ยค่าเรียนเดือนละ สองพัน บาท แต่เรามีโปรคือ หนึ่งแถมหนึ่ง มาสองคนจ่ายหนึ่งคน
ก็เรียกว่าผูกพันกันมารักกันมาตั้งแต่อายุ สิบห้าถึงสิบหก ปีครับคุณผู้ชมครับมีลูก สาม คนนะครับไปติดตามดูนิดหนึ่งครับลูก สาม คนซุปเปอร์สตาร์ที่อยากให้เป็นนักฟุตบอลครับมีใครกันบ้างครับ
ชื่ออะไรครับลูกแนะนำตัวหน่อย
ชื่ออาชิครับ เรียนที่โรงเรียนสตรีวิทย์ครับ
ตอนนี้อยู่ชั้นไหนครับผม
มหนึ่งครับ
นะฮะอ่าพูดถึงการเล่นฟุตบอลของเราในช่วงนี้หน่อยเป็นไงบ้างฝีเท้า
อืมก็ได้อยู่ครับ
ได้อยู่นะ
ครับ
อ่ามาคนที่สองครับอ่าชื่ออะไรครับผม
ชื่อครูลิครับ
ชื่อจริงลูก
ธนกิจลักษิริครับ
อ่าเรียนที่ไหนครับผม
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทพนิมิตใหม่ครับ
ครับผมคนนี้ถือว่าเป็นตัวช็อตเลยนะในการเล่นฟุตบอลนะครับคุณพ่อคุณแม่บอกอย่างนั้น นะต้องติดตามอ่าคนเล็กหน่อยชื่ออะไรลูก
อืมชื่อกิติภูมิครับ
กิติภูมิ อ่าอายุเท่าไหร่ตอนนี้
อายุ เก้าขวบครับ
เก้าขวบเรียนได้ไหนลูก
สารศาสตร์วิเทศนิมิตใหม่ครับ
อืมคนนี้ถ้าไม่เป็นนักบอลเนี่ยเป็นนายแบบก็ได้นะฮะ นะหน้าตานะ คนนี้บอกว่าชอบเรื่องช่างเหรอลูก
ครับ
นะ งัดแงะรถต่างๆ <laughs> อ้าวพูดถึงฟุตบอลหน่อยว่าชื่นชอบสโมสรใด
แมนยูครับ
แมนยู นะครับแล้วนักฟุตบอลในดวงใจของเราครับลูก ชอบใคร
เมสซี่ครับ
เมสซี่อ่านะอ่ามาคนกลางหน่อยชอบใครสโมสรลูก
จูเวนตุสครับ
อ่า นักเตะที่ชอบป่ะลูก
โรนัลโดครับ
โรนัลโดซ้อมวันไหนบ้าง
วัน ตั้งแต่วันอังคารถึงวัน ศุกร์ครับ
อืมหลังเลิกเรียนใช่ไหม
ครับผม
นะฮะอ่าความตั้งใจนิดนึงว่าคุณพ่อคุณแม่ให้เบิกทางมาแล้ว อยากจะไปถึงตรงไหนในการเล่นฟุตบอล
อืม มืออาชีพครับ
มืออาชีพเลยนะ
ครับ
คนเล็กแล้วลูก
อืม
ชอบมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหน
<laughs>
ฮะ
อยู่นี่ครับ
นี่นี่โอ้โห ลายเซ็น
ปิยพงษ์ผีอ่อน
อ๋อเลยฮะไปเจอมาแล้ว
เซ็นให้ครับ
เจอกันเมื่อไหร่
เอิมเจอ แมตช์ แมตช์ล่าสุดครับ แล้วก็มี
แล้ว คุณ
แข่งบอล
คุณอาตุ๊กเซ็นให้เลยเหรอ
ครับ
คุณอาตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนใช่ไหม
ครับ
เซ็นให้เลยใช่ไหมกี่ปีแล้วลูกกี่ปีแล้ว
ครับ ยังไม่ถึงปีครับ
ไม่ถึงปีคุณอาเขาว่าไงมั่งพอเจอหนูเขาบอกว่าหน้าตาดี
อืมครับ
<laughs> คุณอาปิยพงศ์บอกว่าไงนี่คุณคุณอาดูอยู่คุณอาปิยพงศ์อยู่ดูอยู่
อืม
เอางี้จะบอกอะไรคุณอาบ้างคุณอาปิยพงศ์ คุณอาครับ ผมอยากเก่งเหมือนคุณอา
คุณอาครับผมอยากเก่งเหมือนคุณอา
เอานะครับก็อาจจะพูดไม่เก่งครับแต่ว่าชั้นเชิงฟุตบอลเนี่ยเมื่อสักครู่ให้วอร์มไปแล้วนะครับน้องๆก็ได้เหงื่อแล้วนะครับเดี๋ยวก็คงจะต้องให้วอร์มกันต่อไปนะครับขอบคุณซุปเปอร์สตาร์ทั้งสามท่านขอบคุณครับ
ครับ
อ่ะซ้อมต่อลูกไป
นั่นแหละครับเป็นโฉมหน้าของเด็กน้อยซุปเปอร์สตาร์สามคนครับที่สนามนิมิตใหม่ เอฟ ซี นะครับเดี๋ยวในเบรกที่สองนะครับคุณผู้ชมครับเราจะไปติดตามในกลุ่มผู้ปกครองกันบ้างนะครับที่เป็นคุณพ่ออยากให้ลูกๆได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยการเล่นกีฬาฟุตบอลครับเดี๋ยวเรากลับมาครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ